พบกับรายการ หมอฝันคะ
หมอแนนขา
โอเควันนี้มาเป็นตอนต่อไป
ภาคต่อค่ะในเรื่องของ
ภาคต่อจากเสาร์ที่แล้ว
ผ้าอนามัย
เราพูดเรื่องแบบแผ่นกับแบบ
แบบสอด
สอด อะไรดีกว่ากันอันนี้ก็ยังเป็นพลาสติกอยู่ดีวันนี้เราจะมาใหม่คู่ใหม่
เป็นผ้าอนามัยรักโลก
แบบ รักโล กเริ่มก่อนเลยว่ามามีอะไรด
โอเคผ้าอนามัยีรักโลกก็คือหลักการของเขาก็จะเป็นอะไรที่แบบ reuse ได้แล้วไม่เพิ่มขยะให้กับโลกนี้ใช่ค่ะก็แบบแรกที่จะนำเสนอและเล่าให้ฟังนะคะก็จะเป็นแบบผ้าค่ะแบบผ้าที่เราเห็นแบบนี้เราเห็นหน้าตานี่คือเขาทำมาหลายๆไซส์นะคะ
ซักเอา มีหลายลายด้วย
ใช่ก็คือข้างหลังจริงๆลายเยอะมาก
สวยงาม
สาธิตให้ดูก่อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่อ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแผ่นอนามัย แบบเหมือนแผ่นทั่วไปนึกออกปะเป็นแบบ
ใส่ประจำวัน
ใส่ประจำวันที่เขาชอบใส่กัน
แต่ ไม่ต้องใส่ก็ดี
อะไรอย่างนั้นแต่ว่าเรารีวิว1ขนาดที่เป็นเทียบกับไซส์ regular หน้าตาเขามาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะดูวิธีการใช้เขาก็จะบอกเลยว่าอันนี้คือ up and front เนาะเพราะฉะนั้นสมมติตรงมือมันเป็นขอบกางเกงเป็นกางเกงใน เขาก็จะใส่อย่างนี้ ก็จะใส่ไว้อย่างนี้ค่ะที่สำคัญคือด้านหลังเนี่ยเห็นปะเขาเขียนเลยว่ากันน้ำได้เพราะฉะนั้น
อ๋อก็คือถ้าข้างนี้ชุ่มและไม่ออกข้างนี้
ไม่ต้องกังวลยังไงเขาไม่เลอะออกไป
กางเกงชั้นในก็ไม่เลอะโอ้ยฉลาด
แล้วจริงๆเนี่ย หลักการเขาก็จะใช้ผ้าตัวนี้เป็นตัวซับเลือดซึ่งเราก็จะแบบลดอาการระคายเคืองจากที่เวลาเราแพ้ผ้าอนามัยไม่ใช่ละ
ไท ย อ๋อไม่ใช่
นั่นแหละคราวนี้เสร็จพอแบบใช้ไปปุ๊บทั้งวัน
อ่ะเปลี่ยนนะ
จะเปลี่ยนยังไง
โอ้ย
วิธีการก็คือพอเราถอดออกมาเนี่ยเขาก็จะให้เอาแผ่นเนี้ยที่เปื้อนเลือดเนี่ยค่ะ ไปแช่น้ำอุ่นก่อนแช่ทิ้งไว้สักประมาณ30นาทีค่ะ
เดี๋ยว ถอดที่ทำงานแช่น้ำอุ่นเลยเหรอ
คือ no ไม่สิพูดถึงถ้าหมดวัน
อ๋อโอเค
ก็ไปแช่น้ำอุ่นให้เลือดคราบเลือดเนี่ยละลายไปแล้วแบบอันนี้การันตีเลยว่าแบบคือซักง่ายยิ่งซักยิ่งนุ่มเสร็จปุ๊บแห้งง่ายมาก
จับที่ โอ้นุ่มมาก
จริง เราก็
แล้วมันดูแบบไม่แต่งสีแต่งรถเลยเนาะ
ใช่ใช่คือเหมือนทุกอย่างเหมือนเป็นแบบ original
ไม่ใช่ <laughs> ไม่แต่งสีจริงกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเพราะฉะนั้นเรื่องการระคายเคืองหายไปแน่นอน
เฮ้ยนุ่ม อ๋อแล้วก็ใส่ตรงนี้อ้าวแล้วทำกลางวันทำไงอ่ะ
ใช่ เอาก็ต้องพกอะไรสักอย่างหนึ่งพกถุงพกซิปล็อกไปแล้วก็ม้วนไงคุณนึกออกปะ
ซักไม่ได้อ่ะ อ๋อพับกลับบ้านมาพับกลับบ้านมา
คือยังไงเวลาเปลี่ยนคือเราก็จะแนะนำว่าอย่างน้อยก็ต้องมีสัก2ชิ้นอยู่ดีนึกออกไหมใน1วันก็แบบไม่อยากคือหรือ
เขาเปลี่ยนแต่อันนี้
อันนั้นก็ได้แต่หมายถึง
ก็อย่างนี้แล้วก็เก็บกลับบ้านมา
ม้วนใช่เก็บกลับบ้านแล้วก็เอามาซัก
ก็ต้องมีกล่องมีอะไรแบบมิดชิดนิดนึงเนาะ
ถูก ใช่ใช่
ก็มีความลำบากนิดนึงแหละ
จริงๆเคยอ่านของต่างประเทศเหมือนกันเขาก็จะบอกว่าถ้าเราทำได้อะมีแบบห้องน้ำส่วนตัวอยู่ซักที่ทำงานก็ได้แล้วกลับมาตากก็คือแบบละลายคราบเลือดไปก่อนนึกออกปะ
โอ้ซักเลย โอ้ ไม่แต่จริงๆเขาก็แบบ
ประมาณนั้น
ผ้าแบบนี้มันก็จะซักง่ายอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ก็เก็บกลับมา
แล้วก็นุ่มนะเอาจริงๆเนื้อสัมผัสเขานุ่มมาก
แล้วก็ต้องเตรียมอันใหม่ไปก็เตรียมไปอย่างเงี้ยนะใช่ไหม
ใช่แล้วก็มาใส่
แล้วไปถึงก็ใส่อย่างเงี้ย
ถูกก็ง่าย
อ๋อ
อ่ะข้อเสียจะมีนิดหน่อยตรงที่รู้สึกว่า คือถ้าใส่กางเกงในแบบพริ้วๆหน่อย
อืม
คือเวลาเราแบบรัดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันหนีบใช่ไหม
เราก็จะรู้สึกว่ามันห่อนึกออกปะมันหนีบได้นิดนึง
เออใช่ใช่มันจะมีความหนีบอะ แล้วถ้าแบบมันบิดบิดอย่างเงี้ยมันมีสิทธิ์แบบ
ประมาณนั้น ก็อาจจะแบบเนาะใครเคยใช้อะไรก็มาคอมเมนต์ให้เราฟัง
เลอะเทอะได้เนาะใช่ไหม แล้วก็ ไม่สิอย่างนี้ถ้าตรงเนี้ยเปียกปกติผ้าอนามัยไอ้รุ่นพวกเนี้ยมันก็จะมีแบบ
กันด้านข้าง
กันย้อนกันย้อนใช่ไหมกันย้อนกันข้างอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนด้วยเขามีแบบนวัตกรรมนึกออกปะแต่นี้เราเล่นกับผ้าไงคือทำเท่านี้ก็เก่งแล้วว่า
ก็คือข้อดีก็คือแบบกลับสู่ธรรมชาติ
ใช่
รักโลกด้วย
ถูก
คนมีปัญหาเรื่องแพ้สบายละทีนี้เฮ้ยอันนึงแพงไหม
250 บาท
ตัวนี้
ใช่
แล้วตัวผ้าก็ซื้อแยกได้โอ้ไปซะละ
ตัวผ้าก็ จริงๆนะฝันว่าอ๋อโอเคจะเก็บให้โอเค
ไม่ต้องไปเก็บ ไม่เป็นไรอันนี้เป็นผ้าผืนใหญ่
เขาก็ขนาดต่างกันนะ
ก็คือถ้าวันมามากใช้ตัวนี้หน่อย
ถูกอันนี้ถ้าเทียบก็คือ regular
มีสองไซส์
อันนี้จะต้องเล่าก่อนว่าอันนี้เป็นแบบเรายังไม่ได้ไปซักให้ไงแต่อันนี้เราซักมาแล้วในความเป็นจริงเลย
มันก็เป็นผ้าแบบเย็บมาหลายชั้นนะใช่ไหมแล้วเราก็พับอย่างนี้มันก็จะซึมแล้วซึมซับซึมได้เลย
คือตอนซื้อมาใหม่ๆอย่าตกใจมันไม่ได้นุ่มนะแต่พอซักเสร็จเฮ้ยนุ่มจริง
ใช่ใช่เอาเราต้องซักก่อนใช้อยู่แล้วแล้วนี่เขาก็มีหลายไซส์มาก
ใช่ใช่ อันนี้ดูสิ bedtime
อันนี้แบบสะใจมากอ่ะใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็ประมาณแบบเกิน40 เซนน่ะฝันว่า
เออยาวมากแล้วตรงนี้ไปตรงก้น
แล้วแบบหุ้มเพราะนั้นนอนกลางคืนสบายๆได้เลยรุ่น bedtime อันเนี้ย
ไม่ต้องห่วงแบบไหลไปที่ก้นก็ตรงนี้อยู่ได้
คือสมมุติถึงจะเลอะนะทุกอย่างซักไงสบายๆอันเนี้ยเราก็แบบไม่อาบไม่คัน
เออดีอ่ะ ความรักโลกย่อมมีความลำบากอ่ะแต่ว่าเราก็ได้รักไง
ความรักโลกยังมีความลำบากคอนเซ็ปต์นี้คืออะไร
จริง
โอเคอะ
อ่ะเฮ้ย
ของขวัญไปละ
สร้างสรรค์แต่อันนี้ดูเล็กๆแล้วอันนี้เขาไม่ต้องใส่แผ่นรองเหรอ
ไม่เพราะเขาให้สำหรับแบบวันเขาเรียกว่าอะไรคนที่รู้สึกว่ามีตกขาวมีเลือดแบบเป็น
วันใกล้หมดวันใกล้หมดอย่างเงี้ยเลอะเลอะหยดหยด
สุดท้ายแล้วเขาก็จะได้แค่หยดหยดเองนะต้องบอกก่อนเพราะว่าเขาไม่ได้มีผ้ารองถูกค่ะ
ก็อันนี้ไปซักเลย ซักเลยก็ไปต่างงี้
ถูก
ลั่นลาลั่นลา
ใช่
โอเค
อ่ะ
คราวนี้เดี๋ยวสิ
รักโลกอีกแบบหนึ่งคืออะไร
<coughs> กระแอมกระแอม ประจำเดือนผู้หญิง
อ๋อยังไม่ได้รีวิวยังไม่ได้เล่ายังไม่ได้เล่า
วันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งมันเยอะแค่ไหน
ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าโดยปกติ 10-20 เซนไม่ควร10-20 มิลไม่ควรจะเกิน
ต่อวัน
ถูกไหมต่อวัน
คือหนึ่งรอบเรามีกันประมาณ 3-4 วัน
ใช่
มันก็จะ 40 ซีซีจริงๆเฉลี่ยแล้ว24
40 แค่นั้น
ชั่วโมงก็ประมาณสัก10เนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ผ้าเนี้ยถ้ามันสามารถรับ10ได้
คือเดี๋ยวถ้าเราทดสอบแล้วแบบฉีดไป10 ปุ๊บก็คือโอเคจบ
เราสบายใจละ เพราะอะไรรู้ไหมจริงๆเขาไม่ได้ให้เราใช้อันเดียวทั้งวันนะ ถูกปะ
กลางวันก็ควรเปลี่ยนสัก2แผ่น
ทุก4 ชั่วโมงใช่ไหมถ้าวันมาเยอะเพราะฉะนั้นโห
ก็ถูกไหมก็8 ชั่วโมงเวลาทำงาน
เฉลี่ยเลยประมาณถ้ามันรับได้สัก5
อืม
ซีซีนี่เทพ
อืม
สบายใจแล้ว
อ่า
ถูกไหม
แต่ถ้าใครที่มามากกว่านั้นอะไปปรึกษาแพทย์นะคะไม่ต้องขยับไซส์ไปเรื่อยๆนะนึกออกปะ
โอ้โหถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วชุ่มแป๊บแป๊บชุ่มแป๊บแป๊บชุ่มอย่าไปโทษผ้าอนามัยให้สงสัยว่าตัวเองเยอะเกินชาวบ้านหรือเปล่า
เออ โทษตัวเองก่อน ใช่ว่าเรามีอะไรหรือเปล่าเนาะ
ต้องไปตรวจนะเยอะๆเนี่ยมีหลายสาเหตุโอเค
โอเค ต่อ
Original กลับไปแบบ primitive มาเจอนี่นวัตกรรมเทพ
เออแล้วดูแบบ
เขาเรียกว่า ครับ
มีหลายอัน
มีหลายส
ผ้าอนามัยแบบถ้วย
ี มี หลายขนาดลายนะ
เหมือนไม่นิ่มนะแต่ว่าจริงๆแล้วแบบก่อนใช้อ่ะเขาให้ต้มฆ่าเชื้อ
ต้มฆ่าเชื้อปุ๊บมันจะนิ่มๆนิดนึง
มันจะนิ่มกว่านี้เราก็จะใส่ง่ายหน่อย
ใช่ ก็คือหลักการง่ายๆไม่มีอะไรอ่ะเอาอันเนี้ยเข้าไปลองไว้ในช่องคลอดพอเลือดไหลออกมามันก็ตกอยู่ในนี้แล้วก็ไม่ไหลออกมา
อืม อืม
มันก็เลยแบบทำให้เราไม่เลอะเทอะละ
อ่าฮะเราว่าสาธิตให้ดูหน่อยไหม
คราวนี้มันก็มีหลายไซส์ก็ต้องเลือกเอา
คือจริงๆหลายหลายยี่ห้อไซส์ไม่เหมือนกันด้วยค่ะต้องเลือกในความเหมาะสมด้วย
ใช่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยความดีก็คือ อยู่อย่างยืนยงอันนึงอยู่ไปยาวๆอ่ะ
อืม ก็แค่มาล้างทำความสะอาด
ราคาแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ความสวย
เอาเท่าไหร่อันอย่างอันเนี้ย
มีแบบ glitter ด้วยนะ
จริงเหรอ glitter เพื่ออะไรเนี่ย
เจ งมี glitter ด้วยสวยๆสีรุ้งก็มี
โอ้โห
มันจะไล่ไปตั้งแต่300 นู่นเลยไปยัน
อืม อืม
เป็นพันก็มีอ่ะ
อืม
คราวนี้เนี่ยมันก็อยู่กันไปยาวๆทำความสะอาดโดยการต้มโอเคละ
อืม เออ
แล้วก็มันมีหลายไซส์ต้องเลือกให้ถูก
อืม
ถ้าแบบยังไม่มีลูกง่ายๆเลยอ่ะไป size mini ไปไซส์ S
คือเริ่มต้นนะผันว่าแนะนำเขาไซส์มินิก่อนเพราะว่าจะยากตรงที่การใส่ไง
ไม่ถ้าเธอช่องคลอด โอโถงแล้วเธอไปเลือกมินิมันไม่ได้ความโอโถงของช่องคลอดนั่นเองถ้าเธอเป็นวัยรุ่นเธอยังแบบยังไม่เคยคลอดเพราะฉะนั้นช่องคลอดเธอเล็กช่องคลอดเธอเล็กปุ๊บเธอก็ต้องเลือกอันเล็กเออแผนใหญ่ได้ไงแต่ถ้าช่องคลอดเธอใหญ่เธอไปใส่อันเล็ก
อ่า อืม อืม อ่าก็จริง คลอดลูกมาหลายคนอะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวมันก็จะหลุดมันรองรับไม่ได้อ่ะ
อ้าวรั่วหมดสิใช่ไหม คราวนี้
รีบสอนดีกว่าเราว่า
มาเดี๋ยวเราก็มาสอน
เราขอโมเดลหน่อยดีกว่าค่ะ
เอาโมเดลมาของจริงเลย
อืม
มาเอาเหมือนมา
อืม
ตัดภาพเบลอไม่ใช่ อันนี้โมเดลให้ดูเล่นๆก่อนใช่ไหมอันนี้ช่องคลอด
อือฮึ
อันนี้มดลูกนี้เหมือนตอนตัดครึ่งไงอันนี้กระเพาะฉี่อันนี้ลำไส้เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ทุกอย่างเข้าไปทางเนี้ย
อืม ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆคือเวลาประจำเดือนมาก็จะออกทางนี้ถูกไหม
ออกทางปากจากมดลูกออกมาที่ปากมดลูกแล้วก็ออกมาในช่องคลอดใส่เข้าไปก่อนให้มันเป็นช่องคลอดพอเป็นช่องคลอดเสร็จคราวที่เราติดเอาไว้ด้วยอันนี้แบบสอด
อันนี้คือช่องคลอด เออ ออกมาทางนี้ อ่า คือมีหลายคนถามว่าใส่ยังไงหน้าตามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ทำยังไง หยิบขึ้นมาให้เขามีรอยปุเรียบร้อยปั๊บฉีกตามรอยเราจะได้ด้านปลายมันออกมาที่เราควรจะจับโดนเพราะว่าด้านนี้คือด้านที่จะอยู่ข้างในไม่ใช่แบบทั้งท่อนขนาดนี้นะ
อืม อืม อ่า โอเค
อันเนี้ยมันมีอยู่แค่ตรงนี้นิดเดียวที่มันจะอยู่ในช่องคลอดเราเพราะฉะนั้น
อืม คือมันเป็นตัวช่วยใส่
ง่ายๆถ้า
อืม อืมอืมอืม
ยืนกางขานิดนึง
อืม
อีกข้างหนึ่งยกขึ้นมาจะไว้บนอ่างน้ำถังน้ำ
อืม อืม คือเหมือนให้แบบอ้าให้ได้
ตรงฝา โถก็ได้
เออ
วิธีใส่ง่ายมากเลยมันมีอย่างนี้หมดแล้ว
อืม
เราใส่เข้าไปตุ๊ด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 เพราะฉะนั้นพอใส่ชนเสร็จปั๊บ
อ่ะ
ได้จังหวะแล้วว่ามันจะอยู่ในนั้น
อืม
ขอออกมาให้ดูข้างนอกสมมติว่าตอนนี้เราได้ที่แล้ว
อ่า
เราก็กดตัวนี้เลยปั๊
กดดันเข้าไปเลย
บ ดันเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นตัวแทมปอนจะอยู่ตรงนี้ละ
อืม อืม
มันก็ติดอยู่ข้างใน
ก็คือเหมือนแค่ให้เรารู้เซว่ากดจนสุดไงเออเออเออโอเค
เราก็ดึงอันนี้ออก ไอ้น้องน้อยตัวเนี้ยก็อยู่ข้างในเรียบร้อย
แล้วสายโผล่ไม่ชอบ
เก็บได้เก็บไว้นิดนึง
อืม แต่อย่าไปไล่ตัดให้สั้นนะ
ไม่ต้องเวลาจะเอาออกก็คือดึงสายแต่ตอนที่มันมีเลือดแล้วมันจะอ้วนๆนิดนึง
เดี๋ยวตอนเอาออกยาก อืม อืมอืมอืม
เราก็ตึ๊ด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 ออกมาอย่างนี้
ดึงออกอืม
อันนี้คือแทมปอน
ที่ทุกคนถามว่าใช้ยังไงคะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง
อ่าโอเคเอาใจคืนไม่ได้
โอเคเทียบกับแบบถ้วยกับแบบภายในด้วยกัน
อืม อืม
ถ้วยอันนี้เราก็แบบ15 ml
อือหือ
เทียบกันเพราะแทมปอนเลกูล่าก็15 ml เหมือนกัน
อืม
สู้กันจริง
อืม
มันเป็นอย่างนี้เวลาต้มมันก็จะนุ่มอย่างที่บอก
เราจะต้องต้มก่อนค่ะ
เราก็บีบอย่างนี้เลยรอบแรก
อืม
แล้วก็พับอีกรอบหนึ่งก็คือเหมือนพับสี่อ่ะ
อันนี้ดูยากนะเพราะเรายังไม่ได้ต้ม
พับสี่ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับงี้มันแคบแล้วใช่ไหม
อืม
ใส่เลยจ้า ดันดันบึ๊บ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 อันนี้มันจะฝืดไงเพราะมันเป็นโมเดลของจริงจะลื่นเสร็จแล้วเขาบอกเอานิ้วชี้ออกเอานิ้วโป้งค่อยๆดันเข้าอันนี้มันยากขออนุญาตเสร็จปั๊บเราจะเห็นว่ามันก็จะไปกลางอยู่ข้างในละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ดู
อ่ะ
อันนี้ดีกว่า
อ่ะติดติดติด
โอ้ตายละทะเลาะกัน
เออต้องเอา
อันนี้มา มันจะไปอยู่อย่างนี้ นี่จะไปอยู่อารมณ์เนี้ยเห็นไหม
คืออันนี้คือมดลูกของเราค่ะประจำเดือนไหลมาทางนี้เพราะฉะนั้นถ้วยก็จะไปกัก
ใช
ประจำเดือนไว้อืม
่เพราะฉะนั้นเนี้ยตุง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 เลือดไหลออกมาตุ๊ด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 อยู่ในถ้วยหมดเลย
อืม
มันไม่หกออกมาไงอันนี้ก็คือหลักการของมันเวลาเอาออกก็ต้องฝึกฝนอันนี้เป็นอะไรที่ยากที่สุดในการเอาออกก็คือดึงตึงๆไม่ได้นะ
อืม อืม อืมอืมกระเด็นไงพรืดออกมาเออไม่ได้
เดี๋ยวมันแบบ สเปรดเลย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการกดให้แบบ
อืมอืม
ถ้วยมันปุ๊บนิดนึงแล้วก็ดึงสายออกมาแล้วมันก็จะออกมาได้เวลาเก่งๆปุ๊บเราก็จะไม่หก
อืม
ซึ่งปกติแล้วอันนี้มันได้
อืม
15แต่ วันหนึ่งเรากะว่าเต็มที่ประมาณ 10 เราเปลี่ยนทุก
เพราะยังไงอันเนี้ย
3-4 ชั่วโมง
คือยังไงถ้วยหนึ่งอ่ะพอนะเอาจริงๆแบบล้นๆนะวันหนึ่งก็พอแต่ยังไงเราก็ควรเปลี่ยน
เราเอาออกมาเททุก 3-4 ชั่วโมงอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ใช่อืม
มันอาจจะแบบไม่ถึงครึ่งถ้วยด้วยอ่ะ
ก็เทเหอะ
แล้วเราก็ออกมาเท เทเสร็จแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปใหม่เพราะฉะนั้นมันก็โอเคนะ
อ่าค่ะ อืม
มัน work มาก
ก็รักโลกได้ไม่มีขยะที่ต้องทิ้ง
อันนี้วิธีใส่เดี๋ยวต่อไป
อืม
รีวิวกันจะ
อ่าใช่ค่ะ
เอามาหยดเลยนับเป็น cc cc แข่งกันเป็นคู่ๆกันไป
อืม ว่าอะไรได้ซึมซับได้เยอะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเจอกันภาครีวิว
เนาะ ค่ะ
วันนี้ตอนนี้มาอยู่ที่ภาคสนาม
ทดลองทางวิทยาศาสตร์
ทดลองกันเลยเห็นจะ 4แบบที่เรามีกันอยู่ตอนนี้
รีวิวกันค่ะ ว่าใครดูดซับได้มากกว่ากัน
มา เอาแบบนี้ก่อน
เริ่มจากแบบ
แบบแรก
แผ่นอนามัยก่อน
แผ่นแบบวันมาน้อย
น้อยมากๆต้องพูดอย่างนี้ใกล้หมด
ใกล้มาใกล้หมด เพราะฉะนั้นวันหนึ่งจริงๆเต็มที่ไม่น่าเกิน
5 ซีซีไม่ถึงอ่ะต้องไม่ถึง 5ด้วยนะ
ไม่มีทางเกินอยู่แล้วล่ะถูกไหม ประจำเดือนของเรา
เราจะมาสู้กัน
ชิง
20 ซีซี
เฮ้ย อันนี้เราเอาแค่
ไม่เราเอา ค่อยๆหยดก่อนเริ่ม
5
อู้ ทำไมของฟัน
ฮัลโหล ไปละ ไปละ ตอนนี้ไปละ 3 ละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตัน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 5 ซีซีผ่านไป
ไม่อ่ะอันนี้คือ
โอ้โอ
โอ้อันนี้อาจจะแบบ ถ้าสังเกตดีๆค่ะ
โอ้โอ
เดี๋ยวก่อนนะให้เห็นว่าถ้าแผ่นเนี้ยน่าจะเหมาะกับ ในกรณีที่แบบ น้อยมากจริงๆอ่ะ
มูกจริงๆต้องห้ามเป็นของเหลว
เพราะว่า ใน area เนี้ยประมาณ1 ซีซีเห็นป่ะคะที่ใน area ที่หยดเนี่ยก็คือประมาณแค่1 ซีซีจริงๆถ้าแบบไหลมาเป็นน้ำอ่ะอาจจะต้องขยับมาละ
คือถ้าไหลเป็นน้ำไม่ได้แต่ถ้าเป็นหยดหยดค่อยๆให้เขาซึม
ใช่
พอไหว แต่ด
ต้องหยดหยดจูริงๆ
คนนี้
แหมนวัตกรรมกับแบบอะไรที่เป็นธรรมชาตินึกออกปะ
แต่ว่าจะบอกว่าดูคนนี้ทิชชู่มา
ไม่เอาผิวสัมผัสก่อน
ไม่แต่ว่าเจอคนนี้เข้าไป
ก็ยังซึมนะใช่หนักไป
ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้ทำมาเพื่อการนี้ไง เพราะนั้นมันได้แค่แบบ
ขอทิชชู่ด้วยซับหน่อยค่ะ
เลอะๆเนาะ น้องคนนี้
คราวนี้
อาจจะหนักเกินไปสำหรับเขา เขาไม่ได้เกิดมาเพื่องานนี้
ไม่อยากให้ดูอะไรรู้ป่ะในจุดที่เราบอกว่า1 ซีซีตรงเนี้ยเขาลงนะ
แต่เขาก็แห้งของเขาไป
นึกออกป่ะอันนี้คือเขาก็ลงแล้วเขาก็ดูหายไป
อ่ะ นี่ วิโย น้องมีแอบซึม
ใช่อันนี้น้องซึมนิดนึง
น้องมีแอบซึม ไม่ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย
หยด
ไม่แน่นอน อันเนี้ยได้สำหรับออกเป็นหยดจริงๆ เลอะเลอะจริงๆ หรือแค่แบบ ตกขาวเยอะเท่านั้น
อะไรอย่างนั้นได้ค่ะ
อันนี้เขาเหมือนกันเลยเนาะ อย่างนี้ไง อันเนี้ยปีกไปอ้อมข้างหลัง อันนี้
อันนี้เขามีปีกทุกอันจ้ะ
ก็อันนี้เขาก็มีปีกอย่างนี้
โอเค
มาใส่อย่างนี้ปั๊บ
เราเริ่มที่ 5ก่อนได้ปะคือจริงๆเพราะว่าอันเนี้ยเขามีไซส์ที่ต่อจากอันเนี้ยอีกอันนึงนะ
อันนี้เราเหลือ 15 ใช่ไหมโอเคมา
เริ่มที่5ก่อน
5 เพราะว่าวันหนึ่งเต็มที่คือ10ไง แล้วเราเปลี่ยนผ้าอนามัยแบบ ทุก3ทุก4ชั่วโมงอ่ะ คือนิ่งมากขอซัดไปเลย15 สบายมาก นางไม่มีแบบ
เดี๋ยวนะเรางงอ่ะ
โอ้โอ มันเป็นอย่างนี้ได้ไหมถ้าสมมุติว่าเขาแนบอยู่กับเนื้อ พอเขาแนบอยู่กับเนื้อปุ๊บเขาอาจจะพาซึมอ่ะ
อันนี้เขาซึมละ
หรือเปล่า อันนี้ให้ไปใส่ไปเท่าไหร่อ่ะ
5
โอ้โหนี่15หมดไปละ
อืม
เอ
ขอทิชชู่หน่อยค่ะ อือหือ เดี๋ยวนะผมกำลังคิดว่าคือเป็นเพราะว่าความหนาแน่นของน้ำที่เรามาทดลองอ่ะ
ไม่เลือดเหนียวกว่าอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ด้วยความที่เลือดเหนียวไงเมนเราไม่ได้ออกเป็นแบบน้ำไหลใส่โจ๊กเหมือนอย่างนี้ไง
อืมเนาะ
วิทยาศาสตร์อาจจะไม่เป๊ะนะ
อ่าว่ามา
อาจจะต้องแบบลองใช้จริงแล้วก็มาหาคนมาเล่าแล้วล่ะ
เออ ไม่ผมกำลังลองว่าแบบ
ฮัลโหลมันอยู่เป็นหยดเลยอ่ะ
นั่นน่ะดีเฮ้ยอันนี้แปลกใจเหมือนกันนะมีใครเคยใช้มาเล่าให้เราฟังบ้างสิ อืม
อันนี้แบบแทมปอน เราจะใส่เข้าไปอันนี้แบบเลกูล่าเขาบอกว่าได้15 ซีซีนะเพราะฉะนั้นเรามาสู้กันกับถ้วยอันนี้
อืม
ถ้วยอันนี้ก็15 ซีซี
อืม
อ่ะ อันนี้หลอดละ20เราจะค่อยๆหยดใส่ปอนนะ
อืม
ตับตับปับปับไป
อันนี้เอาอันนี้ได้15เนาะ
โอ้ โหเขาพองเห็นไหม เขาพอง
อะไรปอนน่ะเหรอ ใช่เขาจะค่อยๆพองออกอันนี้คือแบบถ้วย ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้แบบกดเต็มแม็ก
คือล้นถ้วย15นี่ก็เยอะนะ
เยอะวันหนึ่งไม่มีทางถึงอยู่แล้วเรากะเต็มที่วันหนึ่ง10อ่ะแล้วจริงๆอ่ะ3ชั่วโมงเทเพราะฉะนั้น3 ชั่วโมงเนี่ย
อืม อืม เออใช่ ไม่ควรถึง15ไงเออ
ไม่ถึงอยู่แล้วสมมติสัก5 ซีซีไปเทโอ้โอกาส6ไม่ได้เยอะ
อืม อืมอืมอืม
น่าจะใช้ได้สบายๆอ่ะคุณปอนเนี่ยซัดไปเลยอ่ะเมื่อกี้บีบปูดไปเลยอ่ะ
อันนี้กี่ซีซีอ่ะ
20
โหเฮ้ยวันมาม่าจริงๆอันนี้เราเลือกมาคือไซส์เรกูล่า
คืออันนี้เขาดูดเข้าไปเสร็จใช่ปะ
อืม
เราใส่ไป20นะ
อืม
ชัดมากนางโฮได้15
จริงจริง
เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเกิน15เรกูล่าเอาไม่อยู่
ก็เขามีไซส์ใช่เขาก็มีไซส์เยอะกว่านั้น
ไม่แต่แบบเฮ้ยโอเคมากเห็นปะ
เออแล้วคือพอบวมก็จะแบบอืม
ไม่มีความหยด แล้วเวลาดึงออกก็บึ้งออกมาอย่างนี้
รักโลกก็ยากเหมือนกันเนาะ
วิรักโลกมันยาก
เออ อ่ะ
นี่ ดื่ม
ก็คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นอันนี้เราก็ลืมใส่ถ้าอันนี้เราก็เปิดเดรนออกมาได้
อ่ะ อันนี้ก็จะแบบมีความสุขอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวอุดก่อนเออ
ปั๊บอันนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งไงสมมุติว่าถึงเวลาจะมีไปเข้าห้องน้ำปุ๊บหยิบออกมาเสร็จเปิดตรงนี้หรอ
เออ อ่ะใช่ อืม
โอ้ย
ก็ละ
หุย ต้องอย่างนี้นิดนึงปะ
ไม่ได้เจาะรูป่ะ
ต้องเปิดให้นางปะ
เออนั่นไงมาแล้ว พี่แนนลืมเจาะรู
ไหนอะ ไม่ หุยมันก็ออกยากเหมือนกันนะนี่ไง
อ่ะนั่นไง
โอ้ยเทออก
คือทำไงนะตะเกียบีบเหรอ
มันจะมีทางบีบอยู่หนึ่งทางที่จะทำให้เขาออกได้เฮ้ยเพราะฉะนั้นเขาแน่นหนาเพราะว่าเปิดจุกยังไม่ออกเลยฮัลโหลเสร็จมันก็ยังอยู่ข้างในเฮ้ยอีนี่ดี
เออ อืม เออเออ ใช่ใช่ อืม
โอเค
สรุปแทมปอนก็ดีนะ
tampon work เลยจากการซึมซับแต่ว่าก็ต้องตามที่เขาเขียนนะเขาบอก 15ก็15ไง
เออ อืม อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่า 20ก็ล้นนะล้นก็มีไหลนะแต่อีครับเทได้เทพ
อืม เออใช่ก็แต่ต้องแบบรักษาความสะอาดดีๆค่ะแล้วก็ใส่ให้เป็นต้องฝึกต้องฝึก
โอเคไหนผ้าเมื่อกี้ กลับมาซิว่าเขาเป็นยังไง
แล้วแผ่นอนามัยล่ะลูกขอดูแผ่นอนามัยหน่อยค่ะ
ก็เป็นคราบอยู่
อืม
ข้างหลังมานะข้างหลังมา
แต่อันเนี้ยโอเคคือไซส์เขาน้อยมากแต่ว่าอันนี้ก็จะแบบ เหลือนี้ก็จะยังไซส์น้อยอยู่ดีเหรอ อืม อ่ะ
ต้องประสบการณ์จริงแล้ว
ใครได้ลองใช้แชร์ประสบการณ์ให้เราหน่อยอยากรู้เหมือนกัน
คืออันนี้ต้องบอกว่าการเทสทั้งหมดคือแบบทดลองเพราะฉะนั้นในห้องทดลองกับความจริงมันไม่ใช่เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้แนบอยู่
เออ อืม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 
แล้วก็เราต้องบอกก่อนว่าประจำเดือนของจริงไม่ได้เป็นน้ำโจ๊กแบบนี้
อืม
มันจะมีเวลาให้เขาซึมได้เพราะฉะนั้น
อืม
อันเนี้ยต้องรอเทสจริงแต่อันเนี้ยเป๊ะเชื่อได้นาง 15นางได้ 15จริง
อืม อืม เฮ้ยอันนี้ต้องแบบลองใช้เดี๋ยวต้องมาเล่าให้ฟัง
ใช่ส่วนครับแน่นอนเลือกให้เหมาะกับขนาดช่องคลอดเลือกให้เหมาะกับวันที่จะมา
เออ อืม อืม
ถ้าวันน้อยๆแล้วอาจจะแบบไม่ต้องคับก็ได้ไหม
อืม ก็ใช่คือถ้าวันน้อยๆก็แบบใส่แผ่นอนามัย
เนาะ ก็ใส่แผ่น เบาๆอย่างน้อยที่สุดใน1เดือนก็รักโลกมากแล้ว
อืม โอเคอ่ะ
โอเค เลือกการตามที่ชอบใจ
ใช่ที่สำคัญต้องรักษาความสะอาดให้มากที่สุดอืม
ทุกอย่างต้องรักษาความสะอาดถ้าเรายิ่งเราอยากจะรักโลก
อืม
มันต้องมีการซักมีการล้าง
อืม
มา
ตอนนี้บทสรุปละ
บทสรุปเลยหลังจากรีวิวไปเห็น
หลังจากที่ รีวิวมาเห็นแล้ว
ต้องบอกก่อน
อืม
ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆเพราะฉะนั้นเราทำไปเรื่อยๆเราทำให้ดูคราวนี้ของจริงกับ
คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทใดๆทั้งสิ้นคือมาอยากแชร์ประสบการณ์อืม
ของทดลองต้องรู้ว่ามันก็มีความต่างเพราะประจำเดือนเรามันไม่ใช่เป็นน้ำแบบนี้หรอก
อืม คือความเข้มข้นความหนืดไม่ได้เหมือนน้ำของเราเปล่าๆอย่างนี้
อันนี้เราแบบว่าลองให้แบบแม็กซิมัมด้วยเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืมใช่
การใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
ต้องลอง
อ่าลองแล้วใครมีประสบการณ์ไงมาแชร์อีกทีนึงค่ะ
ใครมีประสบการณ์แบบไหนลองเล่ากันมาจะได้เป็นแบบข้อมูล
อ่า
โอเคสำหรับวันนี้ก็คงเอามาให้ดูกันเห็นหมดแล้วมีอะไรยังไงกันบ้างรักโลกก็ดี
อืม รักโลกก็ดีแต่ว่าใช่ก็อาจจะยากหน่อยคือรักโลกอะไรก็จะยากนิดนึงเนาะ
แต่ก็มีความยาก เราก็สังเกตแหละ
เออแต่ทุกวิธียังไงก็คือต้องรักษาความสะอาดเป็นประเด็นหลักเนาะอืม
ใช่ ไม่ใช่ว่าแบบที่โอ้โหซึมซับอย่างดีทั้งวันจะไม่เปลี่ยนเลย
ก็ไม่ได้เพราะเราเห็นแล้วใช่ป่ะแผ่นเล็กถึงเราใส่เข้าไปเยอะแค่ไหนเอาจริงๆเขาจะมีความชุ่ม
ไม่ได้ ใช่
เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลือกให้เหมาะกับประจำเดือนของตัวเองเหมาะกับวัยและสำคัญที่สุดคือรักษาความสะอาดทุกวิธีค่ะ
ทุกอย่างต้องรักษาความสะอาดโดยเฉพาะอะไรที่ใส่ไว้ในช่องคลอด
อืม อืม
เราใส่ค้างไว้ไม่ได้มันมีโอกาสติดเชื้อทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะลุกล้ำเข้าไปในช่องคลอดเราต้องห้ามลืมที่จะ
อืม อ่าใช่ เปลี่ยน
เปลี่ยนแปลงทำความสะอาดให้ดี
ใช่ 3-4 ชั่วโมงต้องเปลี่ยนจำไว้เลย
แล้วก็ เลือกเอาวันเดือนนี้อาจจะใช้อย่างหนึ่งเดือนหน้าด้วยกิจกรรมอยากไปใช้อีกอย่างหนึ่งเรามีช้อยแต่ทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสียเลือกเอา
ลองเลือกดูค่ะใครมีประสบการณ์เพิ่มเรามาแชร์กันต่อได้
โอเค ได้รอบหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต่อใครอยากรู้อะไรก็บอกมาเดี๋ยวเราจัดการหาข้อมูลมาตอบให้
โอเคค่ะ โอเค
โอเควันนี้ทีมหมอแนนโหวตมาเลย
ได้ค่ะ หมอฝันด้วยโหวตมานะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Subscribe
กดกระดิ่งด้วยเรามากันทุกวันเสาร์
โอเค ค่ะ
ทุกเสาร์เลยมาเจอกัน
เที่ยงประมาณนี้ 11 โมงค่ะประมาณนั้นเนาะค่ะแล้วเจอกันค่ะ
โอเค ประมาณนี้ วันนี้สวัสดี
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดี